ญาณทัศนะของพระอรหันตขีณาสพ สองร้อยสามสิบห้า ท่านพระอานนท์ภิกษุใดเป็นพระอรหันตขีณาสพอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ปลงภาระแล้ว บรรลุประโยชน์ตนโดยลำดับแล้ว สิ้นภวสังโยชน์แล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ ภิกษุนั้น เดินไปอยู่หยุดอยู่หลับอยู่และตื่นอยู่ญาณทัศนะว่าอาสวะทั้งหลายของเราสิ้นไปแล้วจะปรากฏต่อเนื่องตลอดไปไหม สันทกะ ถ้าเช่นนั้นเราจะอุปมาให้ท่านฟัง วิญญูชนบางพวกในโลกนี้ย่อมรู้ทั่ว ถึงเนื้อความแห่งภาษิตได้ด้วยอุปมา เปรียบเหมือนคนที่มีมือและเท้าขาดไป เมื่อคนนั้นเดินไปอยู่หยุดอยู่หลับอยู่และตื่นอยู่ ก็รู้เสมอต่อเนื่องว่ามือและเท้าของเราขาดแล้ว หรือเมื่อเขาพิจารณาเหตุนั้นอยู่ก็รู้ว่ามือและเท้าของเราขาดแล้ว หรือท่านพระอานนท์คนนั้นย่อมไม่รู้เสมอต่อเนื่องว่ามือและเท้าของเราขาดแล้ว แต่เขาพิจารณาเหตุนั้นแล้วจึงรู้ว่า มือและเท้าของเราขาดแล้ว สันทกะ ภิกษุนั้นก็อย่างนั้นเหมือนกัน เป็นพระอรหันตขีณาสพ อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว ทำกิจที่ควรทำเสร็จแล้ว ปลงภาระได้แล้ว บรรลุประโยชน์ตนโดยลำดับแล้ว สิ้นภวสังโยชน์แล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ เมื่อเธอเดินไปอยู่หยุดอยู่หลับอยู่และตื่นอยู่ ญาณทัศนะว่าอาสวะทั้งหลายของเราสิ้นไปแล้ว ก็ไม่ปรากฏต่อเนื่องตลอดไป แต่เมื่อภิกษุนั้นพิจารณาเหตุนั้นจึงรู้อยู่ว่า อาสวะทั้งหลายของเราสิ้นไปแล้ว สองร้อยสามสิบหก สันทกะปริพาชกถามว่า ท่านพระอานนท์ ในพระธรรมวินัยนี้ ภิกษุกำจัดกิเลสและกองทุกข์ให้ออกไปได้มีจำนวนมากเพียงไร ท่านพระอานนท์ตอบว่า สันทกะในพระธรรมวินัยนี้ ภิกษุผู้กำจัดกิเลสกองทุกข์ให้ออกไปได้ มิใช่มีเพียงร้อยรูปสองร้อยรูปสามร้อยรูปสี่ร้อยรูปห้าร้อยรูปความจริงแล้วมีอยู่จำนวนมากทีเดียว สันทกะปริพาชกกล่าวว่า ท่านพระอานนท์น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏในพระธรรมวินัยนี้ ไม่ได้มีการยกย่องธรรมของตน และไม่มีการ ติเตียนธรรมของผู้อื่น มีแต่การแสดงธรรมตามเหตุผลเท่านั้น แต่ก็ปรากฏว่ามีผู้กำจัดกิเลสและกองทุกข์ได้มากมายถึงเพียงนั้น ส่วนอาชีวกเหล่านี้ชื่อว่าเป็นบุตรของมารดา ผู้มีบุตรตายแล้ว ยกย่องแต่ตนและติเตียนคนอื่นเท่านั้น กลับปรากฏว่า มีผู้กำจัดกิเลสและกองทุกข์ได้เพียงสามคน คือหนึ่งนันทะ วัชชะ สอง กิสะ สังกิจจะ สาม มัคคลิโคสาร ลำดับนั้น สันทกะปริพาชกเรียกบริษัทของตนมากล่าวว่า พ่อผู้เจริญทั้งหลาย จงประพฤติพรหมจรรย์กันเถิด การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ในพระสมณโคดมย่อมมีผล แต่บัดนี้ เราทั้งหลายจะสละลาภสักการะ และความสรรเสริญนั้น ไม่ใช่ของทำได้ง่าย สันทกะปริพาชกได้ส่งบริษัทของตนไปประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักพระผู้มีพระภาค ด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้แล สันทกะสูตรที่หกจบ